สาวไทยรวมตัวกันเข้าร้องทนายคลายทุกข์นะคะ จ่ายเงินหลักแสนหวังจะได้สามีต่างชาติเกรดดี สุดท้ายทักถามแม่สื่อไป กลายเป็นว่าโดนไลฟ์สดประจานนะคะ ขออภัยนะคะ คลิปต้นเสียงต้องเปลี่ยนแปลง เพราะว่าละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ ฟังจบลงไปแล้วนะคะ กับคลิปนี้ คือไม่แน่ใจว่าเป็นคนคนเดียวกันกับที่เขาร้องเรียนหรือเปล่านะคะ คือโปรไฟล์หรูจ่ายเงินแสน ผ่านไป 2-3 อาทิตย์ แล้วก็เงียบหายไปนะคะ ไม่ได้รับการติดต่อพอส่งข้อความไปถาม ไปสอบถาม ก็โดนโพสต์ประจาน โพสต์ด่าแบบนี้นะคะ สาวๆเหล่านี้ก็เลยรวมตัวกันนะคะ บางคนก็ไม่กล้าชนนะคะ เพราะว่าอาย บางคนก็คือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเสียเงินไปเยอะนะคะ ก็เลยมาร้องทุกข์กับทนายเดชา <laughs> คลิปก่อนหน้านี้ป้าแก้วพูดผิดนะคะ ว่าทนายปรีชานะคะ จริงๆแล้วคือทนายคลายทุกข์ทนายเดชานะคะ เข้าร้องทุกข์กับทนายให้หาทางช่วยเหลือ เพราะว่าแจ้งความไปแล้วก็ไม่คืบหน้าทุกอย่างเงียบหมดนะคะ แล้วแถมแม่สื่อท่านนั้นนะคะ แม่สื่อออนไลน์ท่านนั้นยังบอกอีกว่ามีเวลาพอไหมมีเงินมากพอไหมที่จะชนกับเขานะคะ แล้วทางผู้สื่อข่าวนะคะสอบถามไปยังเพจนี้นะคะ เจ้าของเพจนี้เขาบอกว่าช่วงนี้ยังไม่ว่างยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็แล้วแต่เลยเอาที่สบายใจเลยที่สาวๆกลุ่มนี้จะมารวมตัว ก็คือดำเนินการตามขั้นตอนเลย ไม่มีปัญหาเขาก็บอกแบบนี้นะคะ เห็นเขาลงโปรไฟล์นะคะป้าแก้วตามดูไล่ดู ก็จะมีนะคะสาวๆที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เธอเอามาลงนะคะ เอามาลงโชว์ว่านี่เป็นผลงานของเธอนะ อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็สำเร็จก็เยอะแยะนะคะ อันนี้ป้าแก้วพูดเป็นกลางๆนะคะ แต่ตอนนี้ดังมากนะคะ เป็นสื่อดังก็เป็นกระแสเลยล่ะนะคะ กระแสดราม่ามากในช่วงนี้นะคะ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะไหว้สวยจะมีกระเช้าหรือว่ายังคงดำเนินการต่อไปอย่างไรนะคะ คือเราก็เป็นกำลังใจให้ผู้เสียหาย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางมาดามออนไลน์นะคะป้าแก้วพูดเป็นกลางๆนะคะ เพราะว่าเหมือนเราฟังความข้างเดียวนะคะ คือ คือเรื่องแบบเนี้ยไม่ต้องไปจ้างใครก็ได้ไหมนะ เข้าเว็บหาคู่จริงอยู่เข้าเว็บหาคู่มันก็เจอเยอะแยะมากมายนะคะพวกสแกมพวกหลอกเอาเงินพวกมาหลอกฟันฟรีพวกทุกอย่างนะคะมีทุกอย่างทุกรูปแบบนะคะแล้วแต่ว่าเราจะเจอแบบไหนอย่างไรนะคะก็อย่างป้าแก้วเน้นย้ำนะคะหลายคนที่เขายอมจ่ายเงินให้กับเจ้าของเว็บหาคู่เพราะอะไรเพราะว่าเราจะได้เป็น สมาชิก VIP แล้วเราสามารถที่จะเลือกนะคะเลือกคุยกับใครก็ได้ไม่คุยกับใครก็ได้นะคะแต่สาวไทยของเราส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ป้าแก้วเน้นส่วนใหญ่นะคะว่า ภาษาไม่เก่งก็เลยจะกลัวนะคะกลัวในการเปิดกล้องแล้วในการเปิดกล้องสมัยทุกวันนี้คุณ มันใช้ AI คือเหมือนคนจริงๆเลยเนี่ยพูดกันนะคะมันก็หลอกลวงเราต้องดูดีๆนะคะคุยไปเรื่อยๆ นะรอจนกว่าเขาจะมาหาดีที่สุดนะคะหรือการถ้าเขาอยากจะส่งของส่งอะไรมาก็อยากส่งก็ส่งมาเลยแต่ เราต้องไม่เสียเงินนะคะคุณต้องดูไปเรื่อยๆไอ้ที่ฝรั่งเปย์ก็มีนะคะเขาต้องการส่งข้าวของ มาให้เงินมาให้แต่ไม่ใช่ถึงกับส่ง iPhone ส่งเพชรส่งทองส่งเงินมาให้5 ล้าน10 ล้าน20 ล้านส่งในกล่องพัสดุอันนั้นไม่ใช่นะคะคุณต้อง อยากให้ได้ผัวฝรั่งไม่ผิดแต่คุณต้องมีสตินะคะสติเท่านั้นที่จะพาคุณรอดได้หลายคนเข้ามาบ่นกับป้าแก้วนะคะ ว่าเบื่อจังเลยเข้าเว็บหาคู่นี่เบื่อจังเลยอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยไม่เจอฝรั่งจริงจังสักคน คุณต้องดูหลายๆคนด้วยนะคะว่ากว่าเขาจะมาถึงจุดเนี้ยกว่าเขาจะมีชีวิตคู่กับสามีต่างชาติเขาใช้เวลากันเนิ่นนานแค่ไหนคุณไม่ได้ดูที่ต้นทางเขาแต่คุณมาเห็นเขาที่ปลายทางนะคะคุณก็เลยคิดว่ามันจะง่ายนะคะหลายคู่หลายคนนะคะต้องใช้เวลามากกว่า2 ปี 3 ปีขึ้นไปนะคะบางคนก็ไวก็แล้วแต่วาสนานะแล้วแต่ ว่าเขาจะเจอแบบไหนอย่างไรเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจของสาวๆสายฝอมือใหม่ทุกคนนะคะหาเองนะคะผัวเรา นะอยากได้แบบไหนหาเองนะคะ หาเอง ผิดถูกอย่างไร ก็เราหาเองนะคะ